สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่เป็น อี พี ที่สองของคลิปสื่อประชาสัมพันธ์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ใน อี พี ที่สองนะครับผม ครับสำหรับ อี พี ที่สองจะมีการนำเสนอห้องที่เหลือก็คือห้องที่สี่และห้องที่ห้านะครับผม ส่วนห้องที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือห้องที่สี่นะครับผม พอเดินเข้ามาจะเจอป้ายนำทางป้ายกิจกรรมนะครับ และนี่คือบรรยากาศในห้องที่สี่นะครับผม ต่อไปผมจะพาไปทัวร์กิจกรรมภายในห้องนี้กันนะครับ ครับสำหรับกิจกรรมที่หนึ่งนะครับผมเป็นการติดตามการออกแบบลายอัตลักษณ์ผ้าฝ้ายทอมือแบบส่วนร่วมสู่แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับผม ส่วนนี้คือตัวอย่างรูปภาพลวดลายของผ้าฝ้ายที่ชาวบ้านได้จัดทำและทอขึ้นนะครับผม ครับต่อไปเราก็ไปต่อในโซนที่สองกันเลยนะครับผม ครับสำหรับโซนที่สองนะครับผมเป็นโครงการส่งเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและจิตอาสาของสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับผม ครับต่อไปเราก็ไปต่อในโซนที่สามกันเลยครับผม สำหรับโซนที่สามนะครับผมเป็นโครงการสร้างคุณธรรมสืบสานวัฒนธรรมปลูกฝังจิตอาสาครับผม เป็นโครงการที่คณะวิทยาการจัดการจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างคุณค่าภูมิปัญญาแก่ผู้สูงอายุนะครับผม เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ทางคณะวิทยาการจัดการได้จัดขึ้นนะครับ ต่อไปเราไปต่อในโซนที่สี่กันเลยครับผม และนี่ก็คือสินค้าที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผม ครับต่อไปเป็นโซนที่สี่นะครับผม โซนของกิจกรรมพิธีไหว้ครูนะครับผม สำหรับกิจกรรมพิธีไหว้ครูนะครับ จัดขึ้นเพื่อเคารพครูบาอาจารย์ที่ได้ให้ความรู้แก่นักศึกษานะครับผม ส่วนในกิจกรรมก็จะมีการประกวดพานและการรับมอบเกียรติบัตรสำหรับนักศึกษาเรียนดีนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นภาพกิจกรรมสำหรับพิธีไหว้ครูนะครับผม ต่อไปเราก็ไปต่อในห้องที่ห้ากันเลยครับผม สำหรับโซนที่ห้านะครับผม ก็จะเป็นโครงการจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่นตามแนวทางพระราชดำริ และสานฝันปันน้ำใจให้น้องนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมไปให้ความรู้แก่น้องๆ และไปพัฒนาโรงเรียน เพื่อให้น้องๆมีอุปกรณ์ที่พร้อมในการเรียนการศึกษานะครับผม และโครงการนี้ยังไม่เพียงแต่สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับชุมชนนะครับ แต่ยังส่งเสริมให้นักศึกษามีจิตอาสาช่วยปลูกฝังจิตสำนึกแห่งการแบ่งปันและความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ให้ผู้เข้าร่วมทุกคนสะท้อนให้เห็นการบูรณาการและพลังของความร่วมมือสามัคคีครับผม สำหรับห้องที่สี่เราก็จบไปแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะไปต่อในห้องที่ห้ากันเลยครับผม สำหรับห้องที่ห้านะครับ ห้องที่ห้าจะเป็นกิจกรรมสันทนาการนะครับผม สำหรับกิจกรรมแรกนะครับผมเป็นกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่นะครับ สำหรับน้องใหม่ที่จะเข้ามาเป็นครอบครัววิทยาการจัดการด้วยกันนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่สุดมัน สนุกสนานสุดเหวี่ยงไปกับเกมสร้างสรรค์ และเสริมสร้างความสามัคคี ทำความรู้จักเพื่อนใหม่ในบรรยากาศที่เป็นกันเอง ที่นี่ไม่มีใครต้องเดียวดายเพราะเราคือครอบครัววิทยาการจัดการด้วยกันนะครับ ร่วมสร้างความทรงจำดีๆ และเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตในรั้วมหาลัยเต็มไปด้วยสีสันนะครับผม และนี่คือบรรยากาศของกิจกรรมรับน้องนะครับผม เราไปต่อกันในกิจกรรมต่อไปกันเลยครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมกีฬานะครับผม เป็นกิจกรรมกีฬาจานผาเกมนะครับ ที่จะให้นักศึกษาของวิทยาการจัดการทุกคนเข้าร่วมนะครับผม สำหรับกิจกรรมนะครับ ก็จะมีการแข่งกีฬา มีทั้งกิจกรรม เดินขบวนนะครับ แข่งกีฬาก็จะมี ตะกร้อ ฟุตซอล เอ่อ แชร์บอลนะครับผม เพื่อ ให้นักศึกษาได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ฝึกทีมเวิร์กนะครับ บรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับผม และนี่คือภาพบรรยากาศสนุกสนานในกิจกรรมนี้นะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม เราไปต่อกันในกิจกรรมต่อไปกันเลยครับผม สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมหม่วนมันฮาสัมพันธ์วจนะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมที่คณะวิทยาการจัดการแต่ละมหาลัยมาร่วมกันทำ กิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็จะมีทั้งความสนุกสนานได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆ และได้รับประสบการณ์ใหม่ๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของกิจกรรมนะครับ แล้วเราไปต่อกันในกิจกรรมต่อไปเลยนะครับผม ต่อไปเป็นกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะครับผม จุดประสงค์เพื่อต้อนรับนักศึกษาใหม่ ทำความรู้เกี่ยวกับสถาบัน การเรียนการสอนและกฎระเบียบในมหาลัยนะครับ และการใช้ชีวิต ในรั้วของมหาลัยนะครับผม โดยจะมีกิจกรรมสันทนาการเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีและและให้นักศึกษาใหม่มีความสนุกสนานในการเข้าร่วมกิจกรรมครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมไบเนียนะครับผม เป็นกิจกรรมที่ร่วมแสดงความยินดีให้กับรุ่นพี่ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษานะครับผม แล้วก็มีการแลกของขวัญ ให้ของที่ระลึก เพื่อสร้างความทรงจำดีๆระหว่าง รุ่นน้องและก็รุ่นพี่ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษานะครับผม ก็จะมีการ กินเลี้ยง ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกัน เพื่อสร้าง ประสบการณ์ดีๆและความทรงจำดีๆก่อนที่จะเรียนจบไปกันนะครับผม แล้วก็ไปต่อในกิจกรรมต่อไปกันเลยครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมเปิดบ้านของคณะวิทยาการจัดการนะครับผม ก็จะมีการจัดบูธเอ่อแล้วก็แนะนำน้องๆว่าสาขานี้เรียนเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ให้น้องๆได้ลอง เข้าร่วมกิจกรรมได้ลองใช้อุปกรณ์ต่างๆ แต่ละสาขานะครับผม แล้วก็ ให้คำแนะนำกับน้องๆว่าเราควรเรียนอะไรจบแล้วทำงานอะไร แล้วก็ได้ให้น้องๆได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมที่รุ่นพี่ได้ทำไว้ต้อนรับน้องๆที่เข้ามาดูงานนะครับผม สำหรับกิจกรรมก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการนำเสนอสื่อประชาสัมพันธ์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับสำหรับพี่ๆหรือเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนสนใจในสาขาไหนหรือแผนการเรียนไหนสามารถเข้ามาสมัครได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยได้เลยนะครับผมมาเรียนกันเยอะๆนะครับ